ได้ทำการซื้อโช้คที่ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ ราคาก็พอๆกับ โช้คเดิมนะครับของศูนย์นะฮะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Monroe นะครับ ก็ผมก็ทำการสั่งมาทั้งหมด 4 ต้นเลยนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็โช้คเดิมตอนนี้มันก็เด้งๆแล้วนะครับ ขับไปก็มันก็ยิ่ง โช้คหลังนะครับ เด้งเข้าเด้งมันเด้งเยอะเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็น โช้ค Monroe นะครับ รุ่น OESpetrum นะครับ ก็เป็นสเปคของเขาก็คือเขาบอกว่าจะเอาไว้ แทนโช้คเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ แตกต่างอะไรกันมาก แต่ว่าเขาบอกว่าก็จะทำให้ กระชับขึ้นนะครับ ก็ แนวการขับก็จะเป็นแบบแนวยุโรปนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปเปลี่ยนดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็น ทั้งหมดนะครับ 4 ต้นด้วยกัน เดี๋ยวลอง แกะดู ก็สวยดีเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Monroe OESpetrum นะครับ นี่ผมก็ทำการแกะออกมาแล้วนะครับ ทั้ง 2 แบบนะครับ ก็นี่ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นโช้คอัพหลังเนาะ เพราะว่าตอนที่สั่งมาเนี่ยผมสั่งมาทั้งชุดเลยนะครับ แล้วนี่ก็น่าจะเป็นโช้คอัพหน้านะครับ เพราะว่าในราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อเป็นแบบแยกเนี่ยโช้คอัพหลังก็จะมีราคาแพงกว่านะครับ ตรงนี้มันก็จะมีราคาถูกกว่า ก็โช้คอัพหน้าเนี่ยเขาก็จะให้ บูชยางอะไรมาด้วยนะครับ ส่วน โช้คอัพหลังเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมาเลยนะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น 2 ขนาดที่มันแตกต่างกันนะครับ หน้ากับหลัง แต่ว่าผมก็ยังหาตัวเลขว่าบอกว่าหน้าหลังไม่เจอเนาะแต่ว่านี่ก็ กะเอาว่าตรงนี้น่าจะเป็นหลังนะครับ เพราะนี่ผมเป็นรถกระบะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะ มารีวิว ตอนที่เปลี่ยนเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ เอานะครับนี่ก็จะเป็นการ ทดสอบนะครับการเปลี่ยนโช้คเป็นของ Monroe ตัว OESpetrum นะครับ ซึ่งก็เอามาแทน โช้คเดิมของไททันของผมนะครับ ราคาก็ไม่ห่างกับโช้คเดิมมากนะห่างกันนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะไปทดสอบว่า ความห่างที่ว่ามันราคานิดเดียวเนี่ยคุณภาพการขับขี่มันดีขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปยูเทิร์นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ขับอยู่ประมาณไม่เร็วนะครับ ก็ไม่เกิน ประมาณไม่เกิน 80 นะครับ ผ่านรอย ขรุขระของถนนไปตะกี้ก็ ไม่สะเทือนขึ้น มาที่ห้องโดยสารมานะครับ feel มันออกจะเป็นแบบ แน่นๆนะฮะมันไม่ถึงกับนุ่มย้วยนะครับแต่ออกเป็นแบบแน่นๆ แล้วก็ไม่แข็งด้วยโอเคเลยนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะ ขับที่ความเร็วสูงนะครับ โอเคนี่ก็ความเร็วก็อยู่ที่ 120 นะครับ ก็ออกแน่นๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่นุ่มนะครับ แล้วก็ไม่แข็งด้วย ผมว่า feel ก็โอเคเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชอบอะไรที่มันแข็งเกินไปแล้วก็มันนุ่มเกินไปนะครับ ลองเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ย้วยนะ เปลี่ยนเลนนะครับ กระทันหันโอเค ก็เอาอยู่นะครับ นี่ก็จะเข้าโค้งนะครับ ที่ความเร็ว 120 นะครับ แล้วก็จ้ำคอสะพานไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ตึงตังอะไรนะครับจ้ำคอสะพานตะกี้ก็เข้าโค้งที่ประมาณ110 120นะครับ ก็ไม่ได้มีอาการยวบยาบอะไรนะฮะ แต่โค้งก็ไม่ได้แคบมากนะครับ ถนนแถวนี้มันก็ไม่ได้เรียบนะ ก็มี รอนคลื่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีรอนคลื่นนี่ก็รถก็ไปตามรอนคลื่นอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ความตึงตังของช่วงล่างก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นนะครับ จากที่ ทดสอบมาตะกี้นะครับ ก็สรุปได้ว่า Monroe นะครับ ก็เป็น ถ้าเกิดว่ามาแทนตัวที่ผมซื้อก็คือเป็นแบบเดิมเลยนะ ความยาวก็เท่าเดิมนะครับ ผมก็ขับแบบเดิมๆอยู่ จากเปลี่ยนจากของศูนย์ก็มาเป็นของ Monroe เนี่ยก็เห็นผล ชัดเจนนะครับ ว่า ช่วงล่าง feel มันออกนุ่มๆแน่นๆนะครับแข็งก็ไม่แข็งนะครับ แล้วก็นุ่มก็ไม่นุ่ม แล้วก็เข้าโค้งก็โอเค ก็ไม่ได้ย้วยอะไรนะครับ ส่วนการขับไปตามทางขรุขระก็ ไม่ได้มีปัญหานะ ก็ช่วงล่างก็ไม่ได้ สะเทือนขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะ ถือว่าเป็นโช้คที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยน โช้ค after market นะครับ แต่ก็ไม่ได้ โหลดอะไรนะผมเดิมๆเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค เปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงก็ไม่ยวบนะครับ เข้าโค้งที่ความเร็วสูงก็ไม่เสียวเหมือนกันนะครับตะกี้ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ